В силу сложившейся
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูในช่วงซึ่งกอร์บาชอฟนั้นเริ่มประกอบอาชีพทางการเมืองใหม่ๆเนี่ยนะฮะกอร์บาชอฟเนี่ยเขาเกิดที่เมืองริวอลโนเยซึ่งอยู่ทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตเขามีเชื้อสายทั้งยูเครนและก็ผสมกับรัสเซียนะฮะเขาเกิด
ситуации с образованием национальных независимых государств, я прекращаю свою деятельность на посту президента Я покидаю свой пост
ทางฝั่งตะวันตกของสหภาพโซเวียตแล้วก็ครอบครัวที่เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฐานะดี
с тревогой, но и с надеждой,
อะไรนะฮะกอร์บาชอฟ
с верой в вас, в вашу мудрость и силу
เติบโตขึ้นมาภายใต้การปกครองในยุคของโจเซฟสตาลิน
духа. В то же самое время
ในตอนเด็กเขาเคยเป็น คนควบคุมรถเกี่ยวผลผลิตในไร่
страны с рождения международных государств,
นา
которые начинают играть
นะครับก็เติบโตขึ้นมาด้วยการที่ได้มีโอกาสเรียนรู้ในการใช้ชีวิตแบบเกษตรกรแบบธรรมดาตาดำๆนะครับในสมัยของโจเซฟสตาลินนะฮะ ต่อมาเขาได้เข้าร่วมทำงานกับพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งในเวลานั้นเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ปกครองสหภาพโซเวียตตามแนวคิดของ มาร์กซ์กับเลนิน ระหว่างที่กอร์บาชอฟศึกษาวิชากฎหมายที่มหาวิทยาลัยมอสโก
Не знаю, готовы ли микрофоны сейчас, но мы
นะตอนนั้นเขาแต่งงานนะกับเพื่อนร่วม ชั้นเรียนในปีคศ 1953 จบการศึกษาในปี
будем задавать им вопросы через переводчиков, а у нас здесь свои переводчики будут переводить на английский.
1955 หลัง จากนั้นก็ย้ายไปดังเมืองสตาฟโรโพล
Были такие моменты, когда
นะไม่ไกลจากบ้านเกิด
вместе
เขา ได้ทำงานตอนแรกเป็นพนักงานเดินเครื่องจักรกล
сопоставляя свои мнения о тех или иных процессах, о подходах.
ของยุวชนคอมมิวนิสต์หลังจากที่สตาลินนั้นเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตัวเขาเองเนี่ยเขาได้ค่อยๆเข้ามาเคลื่อนไหวกับพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็การมาเป็นแกนนำกลุ่มที่สนับสนุนนโยบายที่จะล้างระบอบสตาลินนะฮะของนีกีตาครูเชฟ นิกิตาครูเชฟก็เป็นอดีตผู้นำของสหภาพโซเวียตเช่นเดียวกันนะครับในยุคกลางๆของ
К тому времени товарищи уже сильно потрепали Горбачева на пленуме ЦК.
สหภาพโซเวียต แล้วนิ กิตาครูเชฟเนี่ยนะซึ่งก็เป็นผู้นำโซเวียตคนใหม่เนี่ยเขาไว้วางใจมิคาล
Горбачев оттолкнулся от оголтелых и, оттолкнувшись,
กอร์บาชอฟ มากทีเดียวแล้วกอร์บาชอฟก็ได้เข้าดำรง
оказался за одним столом с Ельциным.
ตำแหน่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมการของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
Уже были
ประจำเมืองสตาฟโรโปลในปี 1970 ตอนนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณย้อนกลับไปดูเนี่ยคนไหนซึ่งเติบโตขึ้นมาในทางการเมืองเนี่ยในหลายๆพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเนี่ย ในที่สุดก็จะได้ขึ้นมาเป็นผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเลขานุการของคณะกรรมการของพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตประจำเมืองต่างๆนะฮะ ย้อนกลับไปดูแม้กระทั่งผู้นำของประเทศซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเนี่ยหลายคนซึ่งยังตกค้างมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะหลายคนก็เคยเติบโตทางการเมืองแบบนี้แหละแบบกอร์บาชอฟนะฮะเติบโตทางการเมืองด้วยการไปดำรงตำแหน่งเลขานุการของคณะกรรมการของพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตประจำเมืองนู้นเมืองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเส้นทางในการเติบโตในพรรคคอมมิวนิสต์ที่ค่อนข้างเป็น formula นะครับเป็น formula ก็คล้ายๆกับเส้นทางในการเติบโตของ เจ้าหน้าที่สังกัดพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนในยุคปัจจุบันแต่ว่า ของสหภาพโซเวียตนั้นในยุคนั้นเนี่ยใหญ่มากคือสหภาพโซเวียตเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเอาแค่เหลือแค่รัสเซียก็ยังโดย land mass เนี่ยโดยพื้นที่และอาณาเขตทางการปกครองเนี่ยขนาดเป็นแค่รัสเซียวันนี้ไม่ได้เป็นสหภาพโซเวียตใหญ่เท่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังเป็นประเทศที่ใหญ่มหาศาลที่สุดในโลกอยู่ดีนะฮะในปี 1970 เขาได้ขึ้นเป็นเลขานุการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำสตาฟโรโปลในยุคนั้นเป็นยุคของนิกิตาครูเชฟเขาได้รับความไว้วางใจจากนิกิตาครูเชฟพอสมควรครูเชฟก็เป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตซึ่งก็ มีความพร้อมในการที่จะสู้รบกับสหรัฐพอสมควร นะครับมีความบ้าบิ่นพอสมควรในยุคสมัยซึ่ง ทดสอบความอดทนของสหรัฐ ด้วยขีปนาวุธที่ไป ติดตั้งไว้ที่ คิวบา นะฮะเพราะฉะนั้นครูเชฟก็ไม่ธรรมดา คนซึ่งได้บทเรียนจากความบ้าบิ่นของครูเชฟเนี่ยกลับเป็นมิคาล กอร์บาชอฟซึ่งไม่บ้าบิ่น และความไม่บ้าบิ่นของมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยมันทำให้เขาเป็นผู้นำซึ่ง ผสมผสานกับโรนัลด์ เรแกนได้ดีโรนัลด์ เรแกนเนี่ยเหมือนทรัมป์ของยุคนั้นคือแสดงความพร้อมตลอดเวลาที่จะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์เพื่อที่จะทำลายล้างโลกและความตั้งใจทำให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนบ้าเนี่ยนะฮะ ของโรนัลด์ เรแกนเนี่ยมันผสมผสานกับมิคาล กอร์บาชอฟซึ่งเป็นคนซึ่งมีสติแล้วก็ไม่ต้องการให้มีสงครามแล้วก็นำมาสู่นโยบายซึ่งผมเชื่อนะฮะว่ามิคาล กอร์บาชอฟและโรนัลด์ เรแกนทั้งคู่เนี่ยเขารู้กันว่าในความที่เป็นยินและแยงแบบที่เขาเป็นเนี่ย เขาสามารถร่วมมือกันในการทำให้สงครามเย็นเนี่ยมันจบลง legacy ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมิคาล กอร์บาชอฟและเขาเป็นบุคคลทางประวัติศาสตร์ซึ่งโลกนั้นจะต้องจารึกไว้เนี่ยกอร์บาชอฟเนี่ยเอาง่ายๆนะฮะ นำเสรีภาพมาสู่ประชาชนเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมายเนี่ยในยุโรปตะวันออก ในแบบที่ทุกคนเนี่ยติดหนี้บุญคุณกับเขา เขาสามารถเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตซึ่งนิยมการสู้รบ แล้วก็นิยมการขยายอาณานิคมทางด้านการปกครอง นิยมการสานต่อความเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ที่อ้างความเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือจักรวรรดินะฮะเป็นจักรวรรดิ ซึ่งมีกองทัพในการปกครองแหละแต่ว่ามาในรูปมาในคราบของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะโดยที่กอร์บาชอฟสามารถเป็นผู้นำสไตล์แบบที่โหดเหี้ยมแล้วก็ไม่ต้องการเปิดเศรษฐกิจแล้วก็ต้องการให้สหภาพโซเวียตนั้นได้ชัยชนะเหนือสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะมีราคาอะไรที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ย กอร์บาชอฟสามารถเป็นผู้นำแบบนั้นได้แล้วถ้ากอร์บาชอฟเป็นผู้นำอย่างนั้นเนี่ย ประชาชนซึ่งเขาอาศัยอยู่ในเขตมลรัฐของสหภาพโซเวียตในยุคนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้รับการปลดแอกแล้วก็จะไม่ได้มีเสรีภาพ เพราะฉะนั้น legacy ที่ยิ่งใหญ่ของมิคาล กอร์บาชอฟคือเขานำเสรีภาพมาสู่ ประชาชนพลเมืองนับเป็นล้านๆคนนะครับซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปตะวันออกซึ่งอยู่ในม่านเหล็กคนไหนซึ่งได้มีโอกาสศึกษาประวัติศาสตร์หรือเรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่สูญเสีย บุคคลระดับหนึ่งใน legendary leader ตลอดกาล นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันซึ่งค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับคนซึ่งเรียนรัฐศาสตร์และเรียนประวัติศาสตร์เนี่ย วันนี้นะครับมิคาล กอร์บาชอฟเสียชีวิตแล้วนะครับอายุ 91 ปี ปี 1978 กอร์บาชอฟเดินทางไปกรุงมอสโกเพื่อรับตำแหน่งเลขานุการคณะกรรมการกลางของพรรค นั่นคือตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็ทำให้เขามาอยู่ในศูนย์กลางของอำนาจในปี 1978 เสร็จแล้วในปี 1979 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะเขาได้เป็นสมาชิกของ Politburo ซึ่งก็เป็นหน่วยชนชั้นนำ elite ของระบอบคอมมิวนิสต์คราวนี้กอร์บาชอฟได้เป็น Politburo ในปี
На правительство наших стран,
1979 แล้ว ก็ 3 ปีให้หลังการถึงแก่การอสัญกรรมของเลโอนิด
на нас с вами, господин президент,
เบรชเนฟนะฮะกรมการเมืองก็
история возложила высокий долг
เลือกมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยพังงาดขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์
оправдать надежды американцев,
นะครับหลังจากเข้าสู่กรมการเมืองหรือ Politburo ในปี
советских людей, народов всего мира,
1979 เสร็จแล้วหลังจากนั้น
честно, в совместных трудах
พอเลโอ นิด เบรชเนฟถึงแก่อสัญกรรมในปี 1982 เสร็จแล้วหลังจากนั้นมิคาล
переломить блоки гонки вооружений.
กอร์บาชอฟก็ได้รับความไว้วางใจในระดับที่ได้รับเลือกขึ้นมา ดำรงตำแหน่งทรงอิทธิพลที่สุดในพรรคคอมมิวนิสต์และนั่นก็คือเลขาธิการของ Politburo นะฮะหรือกรมการเมือง เขาได้ขึ้นเป็นประมุขแห่งรัฐนะครับเป็น President of the Presidium เนี่ยนะเป็นประมุขแห่งรัฐเนี่ยในปี 1985 ก็วันนี้เราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมิคาล กอร์บาชอฟนะครับกอร์บาชอฟเป็นฮีโร่ของฝ่ายประชาธิปไตยในโลกด้วยนะฮะ ถ้าคุณจะมองว่าเสรีภาพและการนำมาสู่การย่อยสลายของสหภาพโซเวียตและการนำมาสู่การทลายลงของม่านเหล็กหรือ Iron Curtain ถ้าคุณมองว่านั่นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เป็นเพียงชัยชนะของสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็นแต่ว่าถ้าคุณมองในมุมซึ่งเป็นธรรมต่อพลเมืองซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองแบบเป็นคอมมิวนิสต์กึ่งๆทหารปกครองในหลายๆเขตแดนในยุโรปตะวันออกเนี่ยคุณก็สามารถมองได้เช่นเดียวกันว่ามิคาล กอร์บาชอฟเป็น บุคคลซึ่งร่วมปลดแอกประชาชนทั่วโลก โดยเฉพาะในเขตรัฐที่ถูก สหภาพโซเวียตไปยึดไว้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมิคาล กอร์บาชอฟวันนี้นะครับเสียชีวิตอายุ 91 ปีย้อนกลับไปในสมัยซึ่งเขามีผลงานที่น่าจดจำที่สุดเนี่ยนะครับในระหว่างการดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคกอร์บาชอฟได้ริเริ่มโครงการ ปฏิรูปและปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจและการเมือง จากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยนโยบายที่รู้จักกันในชื่อ เปเรสทรอยก้า เป็นการให้เสรีภาพแก่ประชาชนมากขึ้นยอมให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ แสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะเพิ่มเสรีภาพแก่สื่อและสิ่งพิมพ์ แล้วก็ให้มีเสรีภาพทางวัฒนธรรมมากขึ้นแล้วก็มีนโยบาย Glasnost ด้วยซึ่ง ยอมให้มีการตรวจแก้ประวัติศาสตร์ของประเทศเขาได้ปรับปรุงเศรษฐกิจและการเมืองให้เสรีภาพแก่ประชาชนมากขึ้น ในที่สุด กอร์บาชอฟได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1990 เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญคนหนึ่งมากที่สุดก็ว่าได้ที่นำมาสู่การยุติลงของสงครามเย็น ยุติลงอย่างน้อยก็ชั่วคราวนะครับในยุค ปี 1990 เขาได้รางวัลนโยบายของเขา Glasnost เนี่ยเป็นนโยบายที่เพิ่มความโปร่งใสในการบริหารงานแผ่นดินของสหภาพโซเวียตคำว่า Glasnost เนี่ยกอร์บาชอฟมักจะใช้เพื่อพูดไปถึงนโยบายที่เขาเชื่อว่าจะช่วยลดการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับในระดับของพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ในระดับของรัฐบาล และมันก็จะบรรเทาการละเมิดอำนาจบริหารในคณะกรรมการกลางด้วย กลาสโนสยังหมายถึงสมัยที่เจาะจงในประวัติศาสตร์สหภาพโซเวียตระหว่างคริสตทศวรรษ 1980 เมื่อมีการตรวจพิจารณา ลดลงและมีเสรีภาพในการสารสนเทศเพิ่มขึ้น เปเรสทรอยก้าเนี่ยเป็นกระบวนการทางการเมืองเพื่อปฏิรูปภายในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหภาพโซเวียต แล้วสัมพันธ์โดยตรงกับผู้นำมิคาล กอร์บาชอฟ เปเรสทรอยก้ามันแปลว่าปรับโครงสร้างนะฮะคุณจะตีความว่าเป็นภาษาไทยแปลว่าปฏิรูปก็ได้ มันการปรับโครงสร้างระบบการเมืองและเศรษฐกิจของโซเวียต มักจะมีการพูดกันว่าเปเรสทรอยก้าเป็นสาเหตุแห่งการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แต่อย่างไรก็ดีมันก็เป็น สิ่งที่นำมาสู่การที่ในที่สุดแล้วเนี่ยรัสเซียได้รับการพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจสูงขึ้นเมื่อมีการปฏิรูปเสร็จแล้วก็ เมื่อสูญเสียอาณานิคมต่างๆซึ่งอยู่ล้อมรอบบริเวณรัฐใหญ่ในส่วนกลางรัสเซียนะฮะ มิคาล กอร์บาชอฟเองเนี่ยนะฮะในช่วงตอนท้ายๆเนี่ยนะเขาก็เจอกับศึกเล็กศึกน้อยทางการเมืองในประเทศ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างราบรื่นหลังจากที่เขาเริ่มใช้นโยบาย Perestroika Glasnost ด้วยนโยบายต่างประเทศและกลาโหมกอร์บาชอฟได้ตัดทอนลดงบประมาณด้านการทหารนำนโยบายเดอทอนกลับมาใช้ใหม่ลดอาวุธนิวเคลียร์ กับฝ่ายตะวันตกพร้อมทั้งถอนทหารออกจากประเทศอัฟกานิสถานในปี 1989 หยุดความเป็นจักรวรรดินะฮะหยุดความเป็น Empire ในที่สุดเนี่ยนะฝ่ายอนุรักษ์นิยมในกองทัพก็ ไม่ค่อยพอใจแล้วก็มีความพยายามที่จะรัฐประหารในเดือนสิงหาคมคศ 1991 ซึ่งกอร์บาชอฟรอดมาได้ในช่วงเวลาสั้นๆจากการประท้วงบนถนนของประชาชนและเป็นการประท้วงที่นำโดยผู้ซึ่ง จะมาเป็นผู้นำของรัสเซียสหภาพโซเวียตของรัสเซียต่อจาก กอร์บาชอฟและนั่นก็คือบอริส เยลเซน นะฮะภายหลังกอร์บาชอฟพรรคคอมมิวนิสต์ก็โดนยุบนะฮะสหภาพโซเวียตก็ล่มสลาย ในเดือนธันวาคมของปี 1991 นับตั้งแต่ปี 1993 มากอร์บาชอฟได้ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธินานาชาติเพื่อการศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ซึ่งชื่อว่ามูลนิธิกอร์บาชอฟซึ่งมูลนิธิกอร์บาชอฟเขาก็มีผลงานเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณย้อนกลับไปดูประวัติของ มิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยเขาจะขึ้นเลยว่าคนซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนถัดไปเนี่ยในยุคซึ่งสหภาพโซเวียตสิ้นสภาพเนี่ยนะฮะและกลายมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งก็ยังเป็นชื่อของรัสเซียในยุคปัจจุบันเนี่ยนะเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหพันธรัฐรัสเซียเนี่ยคนนั้นคือบอริส เยลเซนแล้วเยลเซนเนี่ยอยู่ตั้งแต่ปี 1991 ถึง 1999 นะฮะคนซึ่งขั้นกลางระหว่างผู้นำคนปัจจุบัน ของสหพันธรัฐรัสเซียผู้นำคนปัจจุบันของสหพันธรัฐรัสเซียคือผู้นำซึ่งเป็นจอมทัพ ซึ่งส่งกำลังบุกเข้าไปในยูเครนแล้วก็ต้องการผนวกยูเครนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในเวลานี้ที่เลื่อมใสในศักยภาพของรัสเซียในยุคสมัยที่ มีปีเตอร์มหาราชหรือปีเตอร์ the Great ปกครองเนี่ยผู้นำในยุคนี้คือวลาดิเมียร์ปูติน ผมถือว่าวลาดิเมียร์ปูตินและมิคาล กอร์บาชอฟทั้งคู่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ของรัสเซีย นะครับมิคาล กอร์บาชอฟเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียในยุคที่รัสเซียเนี่ยทำตัวเป็นจักรวรรดิ แล้วก็เป็น empire ที่ส่งทหารเข้าไปแล้วก็ขยายพื้นที่ที่เป็นอาณาเขตทางการปกครองในหลายๆประเทศซึ่งกลายมาเป็นรัฐอาณานิคม ในยุโรปตะวันออก และแม้กระทั่งความพยายามที่จะได้อัฟกานิสถานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมนั้นด้วย ส่วนหนึ่งของอาณาจักรซึ่งเป็นสหภาพโซเวียต นะฮะมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยเขาเป็นผู้นำของรัสเซียในยุคซึ่งรัสเซียเป็น อาณาจักร นะครับบังเอิญอาณาจักรนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาในรูปฟอร์มของการสืบทอดอำนาจโดยสายเลือด ซึ่งเป็นระบบซาร์ในสมัยในอดีตรัสเซียเคยเป็น แต่ว่า ไม่ต้องมีข้อสงสัยนะฮะสหภาพโซเวียตนั้นเป็นอาณาจักร ที่ยิ่งใหญ่เอาจริงๆไม่ได้น้อยไปกว่าสมัยซึ่งรัสเซียเนี่ย เป็นยุคสมัยซึ่งปกครองโดยกษัตริย์โดยซาร์และเป็นการสืบทอดอำนาจโดยสายเลือด นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการจัดสรรงบประมาณให้กับกองทัพอย่างรัสเซียอย่างมหาศาล ในแทบจะทุกยุคทุกสมัยมาจนถึงยุค ที่มิคาล กอร์บาชอฟนั้นปกครองแล้วก็ตัดทอนงบของกระทรวงกลาโหมแล้วก็มองว่าที่ปกครองอยู่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แบบสหภาพโซเวียตเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยมันไม่ยิ่งใหญ่ คือแปลความว่าพลเมืองซึ่งอาศัยอยู่ในรัฐอาณานิคมของ สหภาพโซเวียตนั้น มีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างย่ำแย่ แล้วก็ไม่ได้มีรายได้ซึ่งทั่วถึง แล้วก็มีความเหลื่อมล้ำทางอำนาจและมีความเหลื่อมล้ำในเชิงความไม่มีความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายเยอะ พรรคคอมมิวนิสต์ใน ยุคของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งเปิดโอกาสให้คนนั้นไต่เต้าขึ้นมาทางการเมืองแล้วก็มีตำแหน่งแห่งหนซึ่ง ในที่สุดเนี่ยก็เป็นเปรียบเสมือนแบบรัฐของชนชั้นนำ ของคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งบางทีเป็นทหารบ้างเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองบ้างนะฮะแต่ว่าก็มีโอกาสให้คนไต่เต้าขึ้นมาซึ่งมิคาล กอร์บาชอฟนั้นไต่เต้าขึ้นมา และได้โตตามสายงานเลยแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นพังงาดเข้ามาเป็นสมาชิกของโพลิตบูโรกรมการเมืองของพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ได้ขึ้นเป็นในที่สุดประมุขแห่งรัฐ เส้นทางในการไต่เต้าและเติบโตทางการเมืองเนี่ยของสหภาพโซเวียตนั้นมีแต่ว่าคนส่วนใหญ่แทบจะไม่มีโอกาสนั้น แล้วการกระจายรายได้ในโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมนิยมของสหภาพโซเวียตเนี่ย มันแค่ไม่มีประสิทธิภาพเอาเสียเลยเทียบกับระบบเศรษฐกิจ ซึ่งมีกลไกตลาดเสรีและมีการแทรกแซงจากรัฐบ้างเพื่อไม่ให้มีการผูกขาดนะเพราะฉะนั้นมิคาล กอร์บาชอฟเขาตรัสรู้ทางการเมืองและเขาเข้าใจว่า ถ้าเกิดปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้น จักรวรรดิรัสเซียซึ่งมาในคราบของสิ่งที่เรียกว่า Union Soviet Socialist Republic USSR เนี่ย ก็จะไม่ได้เป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่แบบที่พลเมืองนั้นมีความพึงพอใจในการใช้ชีวิต มันจะเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ซึ่งปกครองหลากหลายอาณานิคมไปทั่วโลกแล้วก็ถึงเวลาพลเมืองในตัวอาณานิคมใน satellite state ต่างๆเหล่านั้นก็จะไม่มีความสุข ไม่มีความผาสุกแล้วก็ต้องการที่จะวันหนึ่งลุกฮือขึ้นมาแล้วก็โค่นอำนาจของระบอบคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตเพราะฉะนั้น มิคาล กอร์บาชอฟเขาตรัสรู้และเขามองเห็นล่วงหน้าเขาจึงจำเป็นต้อง นำนโยบาย เปเรสทรอยก้า กลาสโนสมา ปฏิรูปการเมืองการปกครองในสหภาพโซเวียตซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะไม่ทราบว่ามันอาจจะนำมาสู่ความล่มสลายของสหภาพโซเวียตทั้งหมดแต่ว่ามันนำมาสู่ความล่มสลายของสหภาพโซเวียตทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ที่เกิดขึ้นต่อมวลมนุษยชาติเพราะฉะนั้นสำหรับผม legacy ของมิคาล กอร์บาชอฟนี่คือระดับจอร์จวอชิงตันระดับทอมัสเจฟเฟอร์สันนะฮะ ระดับโรนัลด์เรแกน ระดับเหมาเซตุง ระดับโจเซฟสตาลินแต่ว่าในทางกลับกันตรงกันข้ามกับโจเซฟสตาลิน legacy ของมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยนะชื่อเนี่ยจะเป็นชื่อที่จดจำได้อยู่เคียงข้างใครทราบไหมฮะซาร์นิโคลัส ซาร์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โรมานอฟ คุณจะมอง legacy ในแง่ดีแง่ลบมันแล้วแต่ว่าคุณต้องการระบอบใด แต่ว่า ถ้าคุณมองว่า ผลงานยิ่งใหญ่และมีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างไปทั่วโลกในอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าคุณเรียนประวัติศาสตร์คุณเรียนการเมืองการปกครองคุณเรียนรัฐศาสตร์นะฮะ หนึ่งในบุคคลคนแรกซึ่งคุณจะต้องเรียนรู้ ก็คือมิคาล กอร์บาชอฟเป็นผู้นำคนที่ 8 และผู้นำคนสุดท้าย และมีผลงานซึ่งจารึก และ มีผลข้างเคียงมาถึงยุคปัจจุบันมากที่สุด มิคาล กอร์บาชอฟนะครับเสียชีวิตนะครับอายุ 91 ปี ในทางกลับกันในวันนี้รัสเซียอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ เพราะว่ารัสเซียแบบที่เป็นในยุคของบอริส เยลเซนเนี่ยก็ปราศจาก ซึ่งภาพที่มีความยิ่งใหญ่ รัสเซียในยุคปูติน มีศักยภาพในการที่จะเติบโตทางด้านการป้อนพลังงาน เข้าสู่ยุโรปแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลและนอกเหนือไปจากนั้นใช้พลังงานนั้นเป็นอาวุธ นะฮะ เป็นนโยบายซึ่งใช้ในการเป็นอาวุธในการได้มาในสิ่งที่ต้องการ เวลามีการเจรจากับประเทศซึ่งนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียและนั่นก็คือประเทศต่างๆในยุโรป นั้นในยุคที่ปูตินเป็นผู้นำของรัสเซียนั้นรัสเซียก็ยิ่งใหญ่ รัสเซียยิ่งใหญ่ไป คนละทางและคนละแนวและคนละตรรกะกับ ความยิ่งใหญ่ของมิคาล กอร์บาชอฟที่มอบให้กับรัสเซีย ในแบบที่ปลดแอกให้พลเมืองนั้นมีเสรีภาพ ในรัฐอาณานิคมของสหภาพโซเวียต ผมมีความรู้สึกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อในวันหนึ่งประธานาธิบดีปูตินพ้นจากตำแหน่ง แล้วเมื่อสงครามในยูเครนสิ้นสุดลงไม่ว่ามันจะจบลงอย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าแล้วถ้าคุณได้มีโอกาสเรียนประวัติศาสตร์ในช่วงสมัยหลังจากเนี้ย แล้วถ้าคุณเรียนเกี่ยวกับประเทศรัสเซียเนี่ย มันจะต้องมีการเขียนรายงาน เขียนวิทยานิพนธ์ เปรียบเทียบถึงความยิ่งใหญ่ของปูตินกับกอร์บาชอฟในทางกลับกันในทางตรงกันข้ามกัน ในมุมหนึ่งคนคนหนึ่งนิยมสงคราม ในมุมหนึ่งอีกคนคนหนึ่งไม่ได้นิยมสงครามแต่ว่า ต้องการให้มีสันติภาพและต้องการ ให้ประชาชนมีเสรีภาพแม้กระทั่งว่าเสรีภาพนั้นเนี่ย จะต้องจ่ายด้วยราคาของความที่รัสเซียกลายเป็นประเทศเล็กลง โดยที่สูญเสียอาณานิคมซึ่งอยู่ในสหภาพโซเวียตออกไป จะมีคนนะครับที่ตีความว่า legacy ของมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยไม่ได้ดีนักดีหนากับรัสเซียแต่ว่าดีสำหรับโลกตะวันตก ผมก็สามารถมองอย่างนั้นได้นะครับแต่ว่าในวันนี้ในวันที่เขาเสียชีวิต รำลึกถึงสิ่งดีๆที่กอร์บาชอฟได้มอบให้กับโลก แล้วก็เราทุกคนในยุคนี้นะครับเด็กๆซึ่งโตขึ้นมาในยุคนี้ ถ้าไม่มีผู้นำอย่างมิคาล กอร์บาชอฟเนี่ยนะฮะ ไม่แน่ วันนี้เวลาคุณไปเรียนหนังสือเนี่ยนะคุณอาจจะยังศึกษาเกี่ยวกับ Iron Curtain และ Cold War อยู่เลยก็ได้ นะครับ